โรงเรียนบ้านหนองบัวผาบ่ม นำโดยนายแมน ตนภู ผู้อำนวยการสถานศึกษา ในการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การบริหารงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอรายงานผลการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 3 องค์ประกอบ ดังนี้ ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มุ่งเน้นให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุน พัฒนา การใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมที่ได้ดำเนินการได้แก่ การพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอนในทุกระดับชั้น นักเรียนระดับปฐมวัยมีผลประเมินพัฒนาการ 4 ด้านเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ภายใต้ความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานตามกรอบแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา กิจกรรมที่ได้ดำเนินการได้แก่ ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน และการประชุมผู้ปกครอง ติดตามการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ Thailand Zero Dropout ในเขตบริการครบทุกคน โครงการและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตร ฝึกอบรมโครงการหนึ่งอาชีพมีงานทำ ทุนการศึกษาโครงการทุนเสมอภาค โครงการอบรมปฏิบัติด้านสุขอนามัยและสุขาภิบาลที่ดี กิจกรรมค่ายนักศึกษาครูสู่อาสาพัฒนาท้องถิ่น นโยบายปรับปรุงห้องน้ำของสถานศึกษาตามโครงการสุขาดีมีความสุข การแข่งขันกีฬานักเรียน กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดโมเดลและนวัตกรรมในการบริหารงานของสถานศึกษา NB4M Model กิจกรรมที่ได้ดำเนินการได้แก่ ครูผู้สอนทุกคนมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาไว้ใน Google Drive ของหน่วยงาน ที่บุคลากรทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ ลดภาระงานตามมาตรการ 6 ล การซักซ้อมแผนเผชิญเหตุของสถานศึกษา รับการตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างและการควบคุมทรัพย์สินประจำปี ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ดำเนินการพัฒนาการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของชุมชน ชุมชนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติตามนโยบายเร่งด่วนด้านการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา การระดมทรัพยากรทางการศึกษา สร้างเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้มุ่งเน้นการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ดำเนินการจัดทำบันทึกข้อตกลงการพัฒนางาน และการประเมินผลการพัฒนางานตามวิทยฐานะ PA ของข้าราชการครู กิจกรรมที่ได้ดำเนินการได้แก่ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมโครงการยกระดับคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก เครือข่ายนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษาและครูเข้าร่วมโครงการอบรม โครงการเจริญสติพัฒนาจิตสร้างคุณธรรม ส่วนที่ 2 การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในปีงบประมาณ 2568 นี้ นายแมน ตนภู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวผาบ่ม ได้ดำเนินการจัดทำ MOU พัฒนางานตามประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขนาดเล็ก เพื่อเสริมสร้างการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอน โรงเรียนบ้านหนองบัวผาบ่ม โดยได้ดำเนินงานดังนี้ 1. พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขนาดเล็ก เพื่อการส่งเสริมพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่สอดคล้องกับการพัฒนาสมรรถนะและทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยอาศัยรูปแบบการนิเทศ 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. การศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ 2. วางแผนการนิเทศ 3. การสร้างสื่อและเครื่องมือการนิเทศ 4. การปฏิบัติการนิเทศ 5. การประเมินผลและรายงานผล 2. พัฒนารูปแบบการบริหารการศึกษา โดยอาศัยการหลอมรวมทฤษฎีและหลักการบริหาร ในการพัฒนางานคือ PA 4M Model P Personalized Supervision การนิเทศการศึกษาภายในสถานศึกษา A Active Learning การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning M 4M Man บุคลากร Money งบประมาณ Material วัสดุอุปกรณ์ Management การบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์จากการพัฒนาคือ ผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ครบทุกคน ครูผู้สอนมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สถานศึกษามีนวัตกรรมการบริหารงานด้านการบริหารจัดการ รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขนาดเล็ก เพื่อเสริมสร้างการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของครูผู้สอน ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่อง การพัฒนารูปแบบการออกกำลังกายด้วยแอโรบิกคีตะมวยไทย สำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัวผาบ่ม ในประเด็นท้าทายที่ 2 นี้ ผู้บริหารสถานศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ ด้านสุขภาพร่างกายของผู้เรียน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หลักการและขั้นตอนการฝึกโปรแกรมการออกกำลังกายด้วยแอโรบิกคีตะมวยไทย พัฒนารูปแบบโปรแกรมการออกกำลังกายด้วยแอโรบิกคีตะมวยไทย ดำเนินการตามรูปแบบที่ได้พัฒนาขึ้น โดยอาศัยวงจรคุณภาพ PDCA มาช่วยในการปรับปรุงกระบวนการทำงาน เพื่อให้เกิดผลลัพธ์จากการพัฒนาคือ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมการออกกำลังกายแบบแอโรบิกคีตะมวยไทยครบทุกคน
ตรงแล้วก็หมุนตัวเลย 180
สถานศึกษามีนวัตกรรมการพัฒนารูปแบบการออกกำลังกายด้วยแอโรบิกคีตะมวยไทย องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติตามนโยบายที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 มอบหมาย องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์